กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเป้งโชว์วันนี้เราจะมาปฏิบัติการเป้งกันอีกครั้งหนึ่งเป้งกันแบบไม่มีวันหยุดเหมือนกับดอกเบี้ยของธนาคารกรุงศรีที่มีให้ทุกวันไม่มีวันหยุดขอหน่อยแล้วกันนะแขกรับเชิญของเราผู้ชายปากหมาหน้าตีชาติตระกูลดีมีหนวดเป็นใครซะไม่ได้นะครับ นั่นนะครับ คบกันมานานแต่ไม่เคยรู้ว่าจะมีปัญญาทำกับข้าวได้
ตอนอายุสิบสองเนี่ยช่วงที่คุณยังจับจิ้งหรีดอยู่ท้ายบ้านเนี่ย
เออ เออฮะ
ผมเนี่ยทำเป็ดปักกิ่งให้พ่อกินแล้ว
เฮ้ยเออ
เราไปกินอาหารที่โรงแรมกัน
อ่า
พ่อกินเป็ดปักกิ่งแล้วก็เกิดนิมิตพิเศษขึ้นมาเออเน็กวิ่งไปดูหลังครัวสิลูกไปถามเขาสิว่าทำยังไงไปดูไปดูไปดูดีแล้วลูกลองฝึกดูลองทำกินเองในบ้าน
อือฮะ อ๋อ อ่า อ่า ปึ๊บปึ๊บ แล้วพ่อก็กินเป็ดปักกิ่งฝีมือเราตั้งแต่เล็กยันโต
ถูก ถูกต้องฮะ
ทุกวันนี้พ่อเดินได้ไหม
บ้าเดินได้สิฮะ
ไม่เจ้า <laughs> นึกว่าเกาจะกิน
รายการอาหารผมในช่อง ไอ ที วี ฮะสิบล้านบาทหมดไปกับช่องที่เจ๊งไปพร้อมๆกัน ร้านอาหารจ้างพม่ามาขโมยเตาแก๊สแข่งกันเองเอาหมามาต้มแดก
เออ
เกียรติประวัติของร้านผมฮะล้วน
เรา สมควรแล้วที่จะเจ๊งฮะ
โอ้โห
เอางี้ดีกว่าคุณมีความสามารถนะครับแต่มาที่นี่ครับจะต้องมาแสดงความสามารถของคุณในที่ที่เรากำหนดควงกระทะทำไมฮะ โอ้โหนี่
กระทะกระทะมันใหม่อาจจะมีการเคลือบดีบุกเชฟที่ดีเนี่ยต้องมีการวอร์มกระทะก่อนนี่เหมือนเผาให้มันอยู่ไฟก่อนฮะ
นี่ อ๋อวอร์ม อยู่ไฟมันผู้หญิงท้องเลยเหรอ
มดลูกจะได้เข้าไปถุยถุยถุย
นั้นเน็กจะต้องทำอาหารละกติกาของเราคือห้ามหยุดห้ามสะดุดและห้ามสบถคำหยาบ
ไม่มีอะไรห้ามผมได้
โอ้โหเดี๋ยวเราจะให้น้าเน็กนะทำเมนูที่เรากำหนดให้จบภายในเวลาที่เรากำหนดเพราะเวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากเรามีเวลาสิบห้านาทีกับสองเมนูผักบุ้งไฟแดงแล้วก็ขนมครกไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคใดๆนะครับทำให้จบนะครับ
รีบไปได้เลยครับนี่นะฮะ น้ำมันไฟแช็กด้วยโอ เคไปทัวทัวนี่ทัว
อย่าบอกนะว่าพ่อคุณก็กินลอนสันด้วย
ไม่ไม่ไม่กล้องอาจจะถ่ายไม่ทัน
เฮ้ย ได้นั้นไม่
ทำใหม่ทำใหม่ได้โอเค
เฮ้ยอ้าว
นี่นี่นี่โอ้โหนี่
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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 โอ้โห
ดูฮะเห็นไหมฮะ
สุดยอดอ่ะ
สิบนาทีครับสิบโอเค
ไปไป โอ้โห ต่อไปเมนูขนมครกครับ
โอเค โอเคขนมครกครก
เดี๋ยวกระทะคุณโยนผมกระทะผมทิ้งอย่างนี้คุณโยนกระทะอย่างเงี้ย
สบาย คือเวลามันเป็นของมีค่าผมก็เลยค่อนข้างรีบนิดนึงเราจะเริ่มใส่จากแป้งข้าวเจ้านะฮะแปดส่วนนะฮะ
คาบ้านได้ด้วย ทำไม่เสร็จนะไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคใดๆนะครับ เอาแล้วฮะทำให้เสร็จนะฮะ
เออตายแล้วจะลงไหมเนี่ย
ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคใดๆนะครับ
จะได้แดกไม่แดกไม่แดกไม่ใช่จะได้กินไหมเนี่ย โอ้โห
นาทีครึ่งครับ
โอ้ย
ครึ่งนาทีครับ
นาทีอ่าโอเคครึ่งนาที
เฮ้ย เฮ้ย นมโคกอะนมโคกอะ นมโคกที่สั่งนมโคกที่สั่งไว้อะ
ฮะ นมโคกไอ้เหี้ยแล้วไปไปหมดแล้วจะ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 บ้าแล้วจะบ้าแล้วมึงเล่นควยอะไร
อะไร ไม่ นี่นะแป้งนะแป้งโชว์ใครที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถ ใครมาได้เลย แน่จริงมา เออต้องเจอกันเฮ้ยว่าไม่อยากจะบอกหรอกว่า คนเราเนี่ยนะมันมีความสามารถอะไรต่าง อะไรเราไป เฮ้ย ไม่เอา เฮ้ย